ใครที่นอนไม่หลับบ่อยๆนะครับ ลองทำชีวิตดังนี้จะช่วยให้นอนหลับได้ง่ายขึ้นนะครับ ตอนตื่นมาตอนเช้าๆนะ เราจะมีของวิเศษที่ชื่อว่าแสงอาทิตย์นั่นเองนะครับ เวลาเราโดนแสงแดดประมาณสัก 10 นาที 15 นาทีตอนเช้าๆเนี่ยนะครับ ร่างกายจะผลิตสารหนึ่งออกมาเขาเรียกว่าเซโรโทนิน เซโรโทนินเนี่ยจะแปลงเป็นเมลาโทนินช่วยให้เรานอนหลับได้ดีขึ้นนะครับ ตอนที่ค่ำๆตอนที่ฟ้ามืดแบบนี้นะครับ พอช่วงกลางวันใช่ไหมเราก็ต้องทานอาหาร การทานอาหารที่เราไม่เร่งรีบเกินไป แล้วก็มีความสุขกับการทานอาหาร เราก็จะช่วยทำให้ จุลินทรีย์ที่ดีทำงานได้ดี เซโรโทนินก็เพิ่มอีกแล้ว ช่วยให้เรารู้สึก
Wow.
ผ่อนคลาย แล้วก็สะสมทำให้เกิดเมลาโทนินตอนนอนได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับผม ข้อที่ 3 คือหลังเลิกงาน เวลาเราเลิกงานแล้วใช่ไหมพยายามบอกร่างกายนิดนึงว่าตอนนี้เราเลิกงานแล้ว เช่น บีดขี้เกียจซะหน่อย ยืดเหยียดซะหน่อยนะครับ หรือทำโยคะอะไรอย่างเงี้ย หรือออกกำลังกายเบาๆ ทำแบบเนี้ยสมองก็จะเรียนรู้ว่า อ๋อ ตอนนี้เลิกงานแล้ว ฮอร์โมนแห่งความเครียดที่เรียกว่าคอร์ติซอลใช่ไหมมันก็จะลดลงไป ร่างกายก็ไม่ต้องต่อสู้กับอะไรอีก คราวนี้ตอนค่ำๆเราก็รู้สึกผ่อนคลายแล้วใช่ไหม พยายามนะ อย่าไปดูอะไรที่เครียดตึงเครียดต้องต่อสู้ หนังรบฆ่าฟันแบบนี้ <laughs> อย่าไปดูนะ ถ้าจะดูอะไรก็ดูที่มันแบบเบาสบาย ตลกตลกหน่อยอะไรอย่างเงี้ย หรือหนังรักโรแมนติกแบบนี้ผมว่าดีนะ
โอเคเหรอ
ช่วยทำให้สมองรู้สึกว่าโลกนี้น่าอยู่ขึ้นเวลาโลกน่าอยู่ใช่ไหม สมองก็จะไม่ต้องไปคิดมากว่าพรุ่งนี้จะอยู่ยังไง ต้องทำชีวิตยังไงให้อยู่รอดอะไรแบบนี้นะครับ คราวนี้พอจะไปนอนนะ พยายาม อยู่เงียบๆอย่าไปเปิดเสียงตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นให้มันมากเกินไปนะครับ แล้วก็ปิดไฟมืดๆ พอทำแบบนี้นี่แหละเมลาโทนินก็จะเริ่มออกมาแล้วนะครับ ออกมาจากต่อมไพเนียลที่อยู่กลางสมองนี่แหละนะครับ ทำให้เราหลับได้ดี ทำให้เรามีภูมิคุ้มกันที่ดี แล้วก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระตามธรรมชาติด้วยนะ ไอ้พวกโรคเรื้อรังต่างๆอ่ะ พวกมะต่างๆพวกนี้ก็จะดีขึ้นได้นะ 5 ข้อ ตื่นเช้ามาโดนแดด กินอาหารให้อร่อย ยืดเหยียดหลังเลิกงานนะครับ แล้วก็อย่าไปดูอะไรตื่นเต้นเกินไป สุดท้ายคือนอนด้วยความมืดแล้วก็เงียบๆ ทำแบบนี้รับรองว่าหลับได้ง่ายขึ้นนะ แล้วก็เมลาโทนินออกมาได้ดีมากๆเลยครับ